เอางี้นะ ในฐานะที่ผมรอดอีกคืนนึงนะ ผมก็เจอหมาป่าอีกตัวแล้ว
แต่ผมคิดว่าพี่อาร์มพยายามแบบฆ่าคนให้ไวที่สุดอะ
ยังไม่ทันพูดอะไรเลย มันแค่ร้อนตัว ผมแค่ตั้งท่าของผมเฉยๆตาม
ใส่พี่
คืออยากรู้ว่าบริการปกป้องใครดีกว่า
คืนก่อนนะปกป้องตัวเอง
เออเขาปกป้องตัวเอง
แล้วผมจะฆ่าเขาทำไมอ่ะผมก็ต้องฆ่าพี่
ก็เพื่อที่จะโบยพี่ไงทำไมสงสัยพี่วะพี่อุตส่าห์ชี้ให้ชัดขนาดนี้
เพราะว่าพี่อาร์มไม่ตายคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นหมาป่าตอนนี้ฆ่าพี่อาร์ม
นี่แหละเพราะว่าเขาทำให้เราสงสัยกันเอง
ไม่ผมก็สงสัยพี่แล้วตอนเนี้ย
เย้ยมันตึงเหลือเกินมันสู้ไหม
โอเคทั้ง3คนเอามือมาข้างหน้าครับผม
3 2
1 โหวตครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับรายการ
ทำเป็นเล่น
ครับวันนี้เราก็อยู่กับทีม ฮาโลวีน วันนี้ทำเป็นเรื่องของเราเราก็อยู่กับเกม Werewolf
และมีแขกรับเชิญก็คือ
ว่านค่ะ
น้องว่านนะครับ คนต่อไป
เอาคน
เอา
เดี๋ยวให้
กูกลับแล้ว ใจเย็นใจเย็นไปครับ
เมจิค่ะ
ไม่ต้องเขินแล้วมั้ง น้องมาต่อไปครับ
ปาค่ะ
น้องปา แล้วก็อยู่กับพวกเราชาวสุขุมมิตรนะครับ ก็มีน้องทีโอ๊คดิวแล้วก็ผมอาร์ม ครับในวันนี้ธีมฮาโลวีนของเราก็แต่ละคนแต่งตัวเป็นอะไรบ้างครับเนี่ยเริ่มจากน้องฟ้าก่อนน้องฟ้าก่อน
เป็นแม่มดค่ะ
เป็นแม่มดเป็นแม่มดเมจิแต่งเป็นอะไร
อายาโนะโคจิค่ะ เทเลทับบี้ก็ได้ค่ะ
น้องว่านแต่งเป็นอะไรวันนี้
เป็นโจ๊กเกอร์ค่ะ
โอ๊คแต่งเป็นอะไร
โจ๊กหมู
เฮ้
วันนี้เขา
พี่แต่งเป็นอะไร
ไม่อยากพูดเลย
เอามาแล้วนะมานะ
ประสิทธิโชค
ตอนแรกหน้าขาวตอนนี้หน้าแดงหมดแล้ว
เริ่มแดงหมดแล้ว
ดิวแต่งเป็นอะไร
เป็นเอ็ดเวิร์ดครับ
เจดู
เอ็ดเวิร์ดคาเลน
โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย
แล้วพี่ยามเป็นอะไร
ผมอะตอนแรกว่าจะเป็น Texas Chainsaw แต่ไม่มีเลื่อยก็เลยเป็นมาริโอซอมทอแล้วกันวันนี้
เป็นผีมาริโอ
ผีมาริโอ
น่ากลัวชิบหาย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามีอธิบายกติกาไหมในเกม
อธิบาย
โอเค
กติกามีอยู่แล้วไปดูกันเลย
ไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้
กติกา Werewolf แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีม คือทีมหมาป่าและทีมชาวบ้าน โดยทีมชาวบ้านจะต้องค้นหาหมาป่าให้เจอ แล้วโหวตออกจากหมู่บ้านไปในตอนกลางวัน ส่วนทีมหมาป่าจะต้องกำจัดชาวบ้านในตอนกลางคืนจนเหลือจำนวนเท่ากับทีมหมาป่า โดยโลที่เรานำมาเล่นจะมีตามนี้
โอเคมาครับ ทุกคนได้ role แล้วเนาะทุกคนหลับตาครับผม ขอเช็ค role ของแต่ละคนหน่อยนะครับ werewolf ครับทั้งสองตัวลืมตา
Werewolf เลือกกำจัดผู้เล่นหนึ่งคนในตอนกลางคืน
Seer ครับ Seer
Seer เทพยากรณ์ในแต่ละคืนจะสามารถตรวจสอบผู้เล่นหนึ่งคนว่าเป็นหมาป่าหรือไม่
โอเคบอดี้การ์ดครับบอดี้การ์ดลืมตา
บอดี้การ์ดสามารถปกป้องผู้เล่นจากหมาป่าได้คืนละหนึ่งคน
Spellcaster ครับผม
Spellcaster สามารถสั่งใบ้ผู้เล่นหนึ่งคนในวันถัดไป และชาวบ้านธรรมดาเก็บเบาะแสในตอนกลางคืน และรอโหวตหมาป่าในตอนกลางวัน
ทุกคนลืมตาได้ครับ เช้าวันแรกยังไม่มีอะไรมากยังไม่มีใครตายยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมลองพูดคุยกันดูก่อนแนะนำตัวกันได้ครับกับหมู่บ้านใหม่หมู่บ้านสุขุมมิตรอันนี้ชื่อหมู่บ้านสุขุมมิตร
หมู่บ้านสุขุมมิตรนะวันนี้
ตายทั้งหมู่บ้านแน่
หมู่บ้านนี้ไม่น่าอยู่เท่าไหร่ อ่ะเมื่อคืนเริ่มจากน้องดิวก่อนดีกว่า
ครับ
เมื่อคืน
มองงั้นอ่ะ
เอามึงมองกูทำไมอ่ะ
ไม่แย่งกัน
เริ่มจากใครก่อนกันดี เริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลย
เริ่มจากทีก่อนเลยแล้ว
อยู่เรื่อง
แย่งพูด
ไม่มีอะไรอ่ะน่าเบื่อตั้งแต่เปิดโลแล้ว
<laughs>
นอนทั้งคืน
อ๋อว่างใช่ไหมว่าง
ว่าง
เป็นคนว่าง
ว่างจัดๆเลย
น้องโอ๊คเมื่อคืนทำอะไร
เป็นคนดีครับยังไม่ทำอะไร
อย่าร้อนตัวดิ มาถึงก็เป็นคนดีครับเลย
ก้มหน้าใส่เลยเหรอ
เอาไปเร็วๆโอ้ยหมดเวลา
โกหกแน่นอนตรงเนี้ย
sound effect
อ๋อ น้องว่านน้องว่านเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างทำอะไรมา
ดีนอน
นอนทั้งคืนเลย
ทั้งคืนเลย
กูว่าทั้งหมู่บ้านนี่ขี้เกียจทุกคนเลยนั่งนอนกันทุกคนอ่ะเมจิ
วิ่งเล่นในทุ่งหญ้า
วิ่งเล่นในทุ่งหญ้า
เป็นเทเลทับบี้ไง
หมดเวลาสนุกแล้วสิ อ่ะน้องปลา
เป็นแม่มดคนดี
แม่มดคนดี
ชุดดำดำชุดแบบ
แม่มดสายขาวอย่างงี้เหรอ
ใช่แม่มดสายขาว
เพิ่งเปลี่ยนจากไสยศาสตร์
เป็น
ไสยเวท
นี่มีคนกระซิบ
ไอ้เหี้ยนึกคำไม่ออกจริง อ่ะน้องดิว
เมื่อคืน hang out hang กับพี่อ่ะ
กินซอยจุเหรอ
ใช่กินซอยจุ
เมื่อคืนคุณไปกินซอยจุกับเขาเหรอ
ดูชิปนะคะทำเป็นเล่นอย่าทำอย่างนี้กันเลย
กินซอยจุ กินซอยจุ
เราต้องเปลี่ยนเมนูแล้ว ซอยจุไม่ไปก่อน
ซอยจุไม่ได้นะ
ก็คือมันบอกว่ามันแฮงกับพี่เหรอ
ใช่
แสดงว่ามองตากันดิ บอกแฮงกันอ่ะ
โอ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะมึงอย่าเยอะ กูกินซอยจุ
มึงพยายามจะโบยหรือเปล่าซอยจุนี่
ถึงสุดเลย
ถ้าพวกที่ผมตาย
อย่า ลืม
ดีนะโอ้ยยังมีคนถามกู
นี่พูดเร็วจะหมดเวลาแล้ว
เมื่อคืนเหรอเมื่อคืนผมก็เดินตรวจยามนิดหน่อย
กินซอยจูไหมล่ะพี่ ซอยจูไหมล่ะ
ก็เห็นตั้งวงอยู่เมื่อคืนน่ะ
เห็น
ด้วย
เป็นยามไง
หมดไปแล้วนะครับวันเช้าวันแรกนะครับผมตอนนี้ตกเย็นเรียบร้อยเข้าสู่กลางคืนเมื่อกี้ฟ้าร้องด้วย
รู้แล้วใครโกหก
ครับทุกคนเข้านอนนะครับหลับตาคืนแรกนะครับผม หมาป่าครับ เริ่มทำภารกิจได้
คุณจะรอดไหมว่าเป็นไง
เซียครับผมเซีย ต้องการที่จะเช็คใครครับ
มันต้องเช็คผม
ถ้าเอานิ้วขึ้นคือคนดีถ้าเอานิ้วลงคือคนไม่ดีนะครับต่อมาบริการครับบริการต้องการปกป้องใครครับ
นี่ครับ
โอเคต่อมา spellcaster ครับผมต้องการที่จะใบใครครับ โอเค ทุกคน ลืมตาได้ครับ ทุกคนลืมตาได้นะครับเข้าสู่เช้าที่2แล้ว ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมหมู่บ้านนี้มีคนตุยครับผม
มึงปะเนี่ย
มีแล้วเหรอ
คนที่ตุยนะครับก็คือ น้องฟ้าครับผม
คนใกล้ตัวแท้
ๆแล้วก็ spellcaster นะครับผมได้ใบไปหนึ่งคน
นั่นก็คือ
โอครับผม
พูดบ้าเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เช้าที่2คุยได้ครับผม
มึงไม่มีสิทธิ์ได้โกหก
ใส่มากสงสัยพี่โอ๊กมาก
แป๊บนึงแล้วคนสงสัยกูเยอะกูก็พูด
ไอ้แล้วมิว
ฮึบไว้ฮึบไว้
เริ่มจากน้องว่านก่อนเมื่อคืนเจออะไรบ้างไหม
หนูรับตาแต่หนูรู้สึกว่า ฝั่งนี้ขยับ
ผมว่าไม่ใช่โอ๊ค ผมว่าหมาป่ามันจะอยู่น่าจะอยู่ฝั่งนู้น
อ้าวทำไมฮะ
ผมรู้สึกว่ามันนิ่งมากตอนที่เรียกหมาป่าใช่ไหมมันนิ่ง
อย่าให้มีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไม่มีสิทธิ์ได้โกหกใคร ว่าแต่คนที่มีพลังเนี่ยพอที่จะแบบส่งซิกอะไรให้ซะหน่อยไหมว่าแบบ
หรือว่า เขาอาจจะยังไม่เจอหรือเปล่า
อันนี้คือบอกตัวเองหรือเปล่า
ไม่รู้ เหมือนกันอ่ะเมจิเมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง
วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าในความฝัน
วิ่งเล่นอีกแล้ว
หลับสบายเอ้าอยากวิ่งอ่ะ
ก็วิ่งไงแล้วก็มาโฉบคนข้างบ้านไปเปล่า
แล้วของดิวเมื่อคืนเป็นไง
ผมก็เหมือนเดิม ก็กินซอยจุ
ไม่กินทุกคืนเลยเหรอไม่กิน
ใครกินกับใครเอ้า
เอาอีกกูยังไม่ได้พูดเลย
ตัดคิวสาววายอีกแล้ว
มาต้องโหวตกันแล้วนะครับผม
เราจะโหวตไหมหรือเราจะให้หมาป่ามันฆ่าอีกคืน
คือมันมีคนโบยผม หนึ่งคน โบยฝั่งนี้
รอฟังอยู่
คน
โหวตไหม
ผมคนหนึ่งไม่โหวต
แต่หนูยังไม่โหวต
หนูอยากโหวตเพราะว่าในเมื่อแบบเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะโหวตได้ก็ ให้มันเป็นฉันนี่แหละที่เป็นหมาป่าเดียวดาย
งั้นถามทุกคนว่าเริ่มจากมึงก่อนแล้วกัน อยากโหวตป่ะ
อยากพูด
จริงๆอะมึงทำ
ไม่โหวตไม่โหวต
ไม่โหวตยังไม่โหวตนะ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มิว
อย่าให้มีครั้งที่สามนะ
อย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาด
โอเคถ้าบอกว่าตอนนี้มีคนไม่โหวต3เสียงนะเท่ากับเสมอกันเท่ากับว่าไม่มีการโหวตนะครับ
ครับ
แล้วก็เข้าสู่ตอนกลางคืนได้ครับทุกคนหลับตานะหมาป่าครับหมาป่าลืมตาครับ หมาป่าอยากคิวใครครับ โอเคต่อมา เซียครับผม เซียต้องการจะชี้ใครครับสงสัยใคร
ไม่ต้องเช็คผมแล้วไปเช็คแน่นๆหน่อย
โอเคนะครับถ้าเอานิ้วขึ้นคือคนดีเอานิ้วลงคือคนไม่ดีนะครับต่อมาบอดี้การ์ดครับ โอเค
บอดี้การ์ดคิดนานนะ
spellcaster ครับผมอยากไปใครครับ
ใบคุณ
ไม่พูดหน่อยอ่ะ
โอเคทุกคนลืมตาได้ครับ
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
ตื่นมารู้สึกใจหาย
ความเสียใจอีกหนึ่งคืน
นี่ไงโหตื่นมาแล้วไม่รู้สึกใจหายเพราะนี้
วันนี้มีคนตุยอีกแล้วคนที่ตุยก็คือ ทีครับผม
นี่ไงไม่ได้พูดสมใจเลย
ครับเอาต่อเลยต่อเลย
ทุกคนคุยกันดู
ไม่มีใครใบ้
ทุกคนคุยกันดู
อ๋อคนนี้ไงคนใบ้ตายแล้ว
รู้แล้วรู้แล้วเรารู้แล้วแหละว่าโลไหนหายไป
ทำอะไรกันบ้าง
ทำอะไรล่ะเธอทำอะไร
ก็บอกว่า
วิ่งเล่น แล้วก็โค้ดไลน์พี่ทีไป
เอาไปด้วย
เมื่อคืนหนูก็นอนเป็นสาววายไปเป็นวันนั่นแหละ
ส่วนผมก็ซอยโจแล้วกัน
กินกับใครเหรอคะ
พี่ทีไปแล้วเนี่ยกินคนเดียว
เฮ้ย
พี่ทีไปแล้วไง
มึงแดกไอทีเข้าไปหรือเปล่า มึงแดกไอทีเข้าไปใช่ไหมเอาเนื้อไอทีมาทำซอยจูใช่ไหม
ไม่รู้แม่ค้าจะขายเนื้อพี่ทีให้หรือเปล่า
ถ้าผมจะบอกว่ามีคนคนหนึ่งเป็นคนดี
คือ
กูตายไปเนี่ย
ใครหมายถึงใคร
คนดี
นี่คือคนดี
ใช่
ทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นคนดี
ผมเห็น
เฮ้ย
ผมเป็นคนดีมีพลัง
ทำไมว่า
พี่ทำอะไร
พี่เหรอ
เฮ้ยจิ้ม
เมื่อคืนเนี่ยพี่เดินตรวจยาม พี่เห็นคนนี้เขากินซอยจูอยู่
อ่ามีหลักฐาน
พี่เห็นแต่แผ่นหลังนะ
แล้วว่านทำอะไร
หลับตา
มีหลีตาขึ้นมาว่า
เป็นคนธรรมดา
เกือบละเกือบละ
โอเคมาครับลองคุยดูว่าอยากจะมีการโหวตกันเกิดขึ้นไหมที่คืน
โหวต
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 เอาโหวตด้วยอ่ะ
โอเคทุกคนโหวตนะครับผม ทุกคนชี้ไปหาคนที่เราสงสัยนะครับ3 2 1ชี้ครับ ว่าน2 เสียง ว่าน3มิจิ1ดิว1ว่านเชิญ defend ได้เลย
หนูเป็นคนดี หนูเป็นคนดีที่แบบไม่มีอะไรเลยแบบหลับตาตลอดไม่มีพลังพิเศษด้วย
แล้วบ้านคิดว่าใครคะให้อย่างนั้นทำไม่
หนูคิดว่าพี่ดิว
โอเค เอามือออกมาครับผม3 2 1 2 ต่อ 3 ว่านตุยนะครับ
อุ้ยฟ้าผ่าเลย sound effect
เท่ากับว่าเกมนี้หมาป่าชนะครับผม
สองคนนี้สองคนนี้
เราให้คนที่ตุยแล้วเฉลยลงก่อนดีกว่าเริ่มที่น้องฟ้ากันเลย
ฟ้าเป็นสเปล
ชัดเจนอยู่แล้ว
คนที่สองก็คือที่
ชาวบ้าน
บอกแล้วมันน่าเบื่อมาก
เปิดมาไม่ถอนหายใจเลยอ่ะ
ชาวบ้านก็คือ
ชาวบ้าน
เอามีชาวบ้านสองคนเหรอ
มีชาวบ้านสองไง
เพราะฉะนั้นแล้วหมาป่าไปตัวครับผม
สองคนนี้แหละ เพราะว่าเมื่อคืนพี่ชี้เมจิแล้วเป็นคนดี เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขา confirm ว่าเมจิเป็นคนดีเนี่ยเขาทับ role พี่
ผมจะบอกว่ามีคนคนหนึ่งเป็นคนดี
คือใครหมายถึงใคร
คนดี
นี่คือคนดีทำไมถึงคิดว่าเขาเป็นคนดี
ผมเห็น
เฮ้ย
โอเคเท่ากับตานี้หมาป่าชนะไปครับ
ไปเกมที่สองกันเลย
หมาป่ากับลูกหมาป่าลืมตาครับ
Wolf Cub ลูกหมาป่า หากถูกโหวตหรือตายทีมหมาป่าจะสามารถกำจัดผู้เล่น2คนได้ในคืนถัดไป
Hunter ลืมตาโอเค
Hunter หากถูกโหวตหรือตายจะสามารถกำจัดผู้เล่นได้1คนให้ตายตามไปด้วย
โอเคครับผมมาทุกคนลืมตาได้ครับโอเคทุกคน
จ้าซะเหลือเกิน
ทุกคนลองคุยกันดูครับผม
ต้องเปลี่ยนเตียงเลยบอกเลย
ทำไม
ตื่นมาเมื่อยทุกคน
รอบนี้โลพี่น่าเบื่อเปล่า
ไม่เบื่อแล้วไม่เบื่อแล้ว
ไม่น่าเบื่อไม่หน่อยจ้านะ
มีบทบาท
โหวตเลยโหวตเลย
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
มีคนมา
ระวังนะครับ
เอ้ย
เราพูดเยอะเราเป็นอะไร
คนปกติครับ
ไม่เคยเห็นปกติสักอันเลย
ไม่เคยเห็นมีปกติสักอันเลยเอาน้องว่าน
เป็นคนดีค่ะ
เป็นคนดี
อีกแล้ว
เราเป็นหมาป่าปะ
ไอ้ยันเยี่ยเลย
มีอะไรรีบพูดมีอะไร
ตอนนี้เหงาอันนี้เงียบเหงาค่ะ
เงียบเหงา
ตริวตริวตริว
อ่ะ
ฝั่งนี้มีอะไรจะสารภาพไหมคะ
ผมเป็นซอยจุครับตอนที่แล้ว
แล้วตอนนี้
ไม่เป็นซอยจุแล้วครับ เป็นคนทำซอยจุ
หั่นเนาะหั่นเนาะ
เป็นกุ๊ก
เป็นกุ๊กไอ้เตรียมมาให้ลูกหรือเปล่า
ถือมีดเหรอ
ไม่ถือ แล้วทำไงวะ
คาบมีดไปหรือเปล่าไม่ถือ
เฮ้ยไม่คาบหรอก
คล้ายๆเสือคาบดาบเงี้ยเหรอ เป็นหมาคาบดาบ
อะไร
ได้ครับ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
แล้วพี่เป็นอะไรแล้วพี่เป็นอะไร
ผมเป็นคนดี
หนักแน่นมาก
ใช่เปล่าตาที่เราพี่ก็พูดวนๆอ่ะเพื่อให้เวลามันหมด
แล้วกูเป็นคนดีปะล่ะ
แล้วมีพลังปะล่ะ
ไม่ พลังหมดพลังหมดแล้วเดี๋ยวขอไปนอนชาร์จคืน
อ๋อโอเค
ทำเป็นแบบโทรศัพท์เลย แบตหมดแล้วยังไม่เวลายังไม่หมดอีกอ่ะ
ให้แนะนำ
อ๋อ
โอเคมาครับเข้าสู่ตอนกลางคืนแล้วหลับตานะครับ หมาป่าและลูกหมาป่าลืมตาครับผม อยากจะ คิวใครครับ
อยากเล่น
ไหนนะครับเซีย
กูว่ากูแปลกๆว่ะ
เซียลองชี้ดูครับผม ถ้านิ้วขึ้นคือคนดีเอานิ้วลงคือคนไม่ดีนะครับ
แปลกๆเช็คเลยคนไหน
บอดี้การ์ดครับผม บอดี้การ์ดต้องการปกป้องใครครับ โอเค ทุกคนลืมตาได้ครับ
อุ้ยนอนอ้าปากค้างเลยเหรอตกใจ
นอนกลนเหรอก็คือนอนกลนเหรออ้าปากเลย
วันนี้มีคนตุยครับผม
อีกแล้วอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
ทีม
ไอ้ทำไมว่าหัวเราะแรงอ่ะสะใจอะไรอ่ะสะใจอะไรอ่ะเพื่อนพี่ตายเหรอไม่สะใจอ่ะ
นั่นน่ะดิ
นี่เปิดให้
เฮ้ย
Hunter
Hunter
เอ็ก Hunter
นี่ไงมีบทเลย
คิดดีๆนะครับ
ก่อนไอ้ก่อน
กูต้องมานั่งคิดแล้วกูจะเอาใครไปดีวะเนี่ยตอนเนี้ย
แต่เมื่อกี้ว่านขำพี่แรงมากพี่คิว
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยเราไปทำไมยุอ่ะปกติมันเงียบดีว่ะ พอได้เล่นแล้วเอาใหญ่เลยนะทีเดียว
ไอ้อย่างดิว
พี่
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อุตส่าห์รอดจากความตาย
ผมอยากจะเล่นต่อสักนิดนึงอ่ะ
วันที่สองนะครับมีพี่และดิวตุ้ย
ผมต้องเปิดไหมมันต้องเปิดเนาะ
ยัง
เปิดไปก็เท่านั้นแหละ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เสียใจเดี๋ยวพี่เสียใจ
โอเคจับเวลาลองพูดคุยกันดูครับผม
มาถึงเกมแรกก็สักสองเลยอ่ะ
เพิ่งเจอหน้ากันแท้
อีดิวอดเล่นอีกแล้วแม่งยังไม่ทันพูดเลย
ไม่เป็นไรผมพร้อมโดดเดี่ยวหัวเดียวกระเทียมรีบอยู่บนโลกใบนี้
เมื่อคืนทำอะไรกันบ้าง
หนูปกป้องตัวเอง
นอนครับ
หนูทำไร่ทำนา เก็บ
อ่ะน้องว่าทำอะไร
หนูปกป้องตัวเอง
ปกป้องตัวเองน้องฟ้าเป็นไงเมื่อคืนทำอะไรนะ
กำลังจะนอนแต่มีคนทำซอยจุดัง ซอยจุตายได้ไง
เมื่อคืนอุตส่าห์หั่นเต๋าเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอดขายเลย
สนุกไหมที่คุยกับศพเนี่ย
แล้วผมก็พูดด้วย
ทำอะไรดีกว่า
เมื่อคืนเหรอ เมื่อคืนพี่เช็คศพ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าอ๋อพี่ไม่น่าเช็คศพเลย
ไม่เคยมองได้
เช็คศพไวไปเปล่า
ไม่พี่เมื่อคืนพี่ไปเช็คศพ เมื่อคืนพี่เห็นมีศพนอนอยู่ศพนึง
ก็มองปกกูบ่อย
เออ
คุณไม่ได้ใช้โลในการมองคุณใช้จิตวิทยามองอะ
ไปถึงว่าแบบผมไปแอบคุณอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหพูดขนาดนี้
โอเคมาครับอ่ะวันนี้เราจะมีการโหวตกันเกิดขึ้นไหมครับ
เรายังไม่โหวตก่อนดีกว่าเพราะไม่งั้นถ้าเราโหวตผิดอ่ะมันก็จะมีศพเพิ่มขึ้นเอาไงไม่โหวตนะไม่โหวตนะไม่โหวตไม่โหวตครับ
ไม่โหวตครับไม่โหวต
ไม่โหวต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 
เข้าสู่ช่วงกลางคืนได้เลยครับทุกคนหลับตา โอเคหมาป่าและลูกหมาป่าลืมตาครับผม ต้องการที่จะโหวตคิวใครครับ เซียครับเซียลืมตา เซียต้องการจะชี้ใครครับสงสัยใคร ต่อมาบอดี้การ์ดครับบอดี้การ์ดลืมตาบอดี้การ์ดต้องการปกป้องใครครับ
ผม
น่าสงสัยโอ้
โอเคครับทุกคนลืมตาได้
ผมนี่สะดุ้งตื่นเลยเมื่อกี้
สะดุ้งตื่นเลย
สะดุ้งตื่นเลยจิตใจใจคอไม่ดี
เช้าวันนี้นะครับ เป็นเรื่องปาฏิหาริย์มาก ไม่มีคนตุยครับผม
เฮ้ย บริการ อุ้ย
safe
โอเคครับจับเวลาคุยกันดู
แล้วเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยทำไมจ้องขนาดนี้
เอาใจเย็นๆสิอย่าร้อนตัวผมยังไม่ทันพูดเลยเลยคุณร้อนตัวเหรอผมยังไม่ทันพูดเลยเลย
คุณมองมาตั้งแต่เกมแรกแล้วดูดิ
ผมอ่ะเมื่อคืนผมเจอ คนที่ทำให้เกิดศพ ในคืนก่อนหน้า
คนเยอะแยะ
เดี๋ยวหมดเวลา
แล้วคนนั้นก็คือ น้องฟ้าครับ เมื่อคืนที่เจอน้องฟ้าเดินอยู่ตอนกลางคืนน้องฟ้าทำอะไร
ใช่เหรอพี่ หนูตามหาพ่อค้าไปไหนไม่รู้
ยังตามหาพ่อค้าซอยจุ้ยอีกเหรอ
แต่ผมคิดว่าพี่อาร์มพยายามแบบฆ่าคนให้ไวที่สุดอะ
ยังไม่ทันพูดเลยเลยมันแค่ร้อนตัวผมแค่ตั้งท่าของผมเฉย
อันนี้
เอางี้
ใช้จิตวิทยามากกว่า
เมื่อคืนทำอะไรดีกว่า
เมื่อคืนคุณทำอะไร
นอนเลยอ่ะ
พี่สงสัยใครพี่สงสัยใคร
สงสัยครับ
สงสัยพี่อาร์มเลยเพราะว่ารู้สึกว่าทำไม มุ่งเป้ามาก
วันนี้เราจะมีการโหวตกันเกิดขึ้นไหมครับ ลอง
โหวตยังไงก็โหวตเมื่อคืนผมเจอคนทำศพแล้ว
น้องฟางไม่พูดเลยแบบไม่พูดแบบ
นั่นน่ะดิน้องฟางยังไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเราคนกันเอง
หมาป่าเงียบ
เนาะใช่ไหมเหมือนแบบ
เนียนหน่อยจะเป็นหมาป่าเนียนหน่อยไงพี่
แต่ว่าหมาป่าพูดเยอะ จิตสังหารโคตรรุนแรง
โคตรเดียว
ถ้าโหวตเอานิ้วชูขึ้นมานะครับ3 2 1
โหวตครับ
โอเคทุกคนโหวตนะครับ
ครับ
ถึงข่าวชี้คนแล้วนะครับนับ3 2 1ชี้ครับ น้องฟ้า3เสียงอาร์ม1เสียงน้องฟ้าชี้ใคร น้องฟ้าอาร์ม2เสียง
น่ะ
3เสียง
เขาชี้ตามพวกเขา
น้องฟ้าน้องฟ้า
โคตรบ่อยเลยอ่ะ
ไม่น้องฟ้าเป็นแน่ๆอย่างเงี้ย
เป็นยอมรับ
แต่ว่าเป็นตัวแม่ตัวลูก ให้ defense
ก็
ไม่ใช่ค่ะ
หนูยอมรับว่าหนูเป็นแต่ถ้าหนูเป็นลูกอ่ะระวังโดนแม่หนูฆ่า2คนนะคืนนั้น ตายเลยนะระวังนะ
เฮ้ยเขาออกตัวแรงเขาอาจจะเป็นแม่เอง
เดี๋ยวจะเริ่มคิดแล้วว่าพี่อาร์มเป็นแม่
เฮ้ย
แม่ฆ่าสองแม่ฆ่าสองนะ
ได้เลยลูก เดี๋ยวแม่จัดให้ลูก
อันนี้จริตมาเต็มเลยนะ
เดี๋ยว
โอเคทุกคนเอามือวางหน้าครับผมถ้าเอานิ้วโป้งขึ้นคือโหวตให้น้องฟ้าตุยนะครับผมถ้านิ้วลงคือไม่โหวตให้น้องฟ้าตุยนะครับ3
นี่ไม่ใช่แน่นะ
ไม่ใช่
2 1โอเคน้องฟ้าหายไปจากเกมนี้เรียบร้อยครับผม
ระวังแม่นะระวังแม่หนูนะ
โอเคทุกคนหลับตา หมาป่าและลูกหมาป่าลืมตาครับ อยากจะโหวตฆ่าใครครับ
แต่คืนนี้กูตายแน่ๆนะตายแล้วรู้เลยนะว่าใคร
เซียสงสัยใครครับ ถ้าเอานิ้วโป้งขึ้นคือคนดีเอานิ้วโป้งลงคือคนไม่ดีนะครับ บอดี้การ์ดครับบอดี้การ์ดลืมตาบอดี้การ์ดต้องการปกป้องใครครับ
ช่วยผมด้วย
โอเค ทุกคนลืมตาครับ
ทำไมเอียงคอแปลกๆกับเราอ่ะ
เอานอนนานไง
เฮ้ย
วันนี้น่าเหลือเชื่อครับ
เฮ้ยรอดอีกแล้วนะ
ปาฏิหาริย์มากวันนี้ไม่มีคนตายครับผม
เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ เอางี้นะในฐานะที่ผมรอดอีกคืนนึงนะผมก็เจอหมาป่าอีกตัวแล้วเพราะเมื่อคืนผมเจอลูกมันเดินดมศพแม่อยู่
ถ้าผมเป็นลูกผมก็ต้องฆ่าพี่แล้วดิ
เอางี้ดีกว่า
เอางี้ดีกว่าถามบริการปกป้องใคร
ปกป้องตัวเอง
อ้าวผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ก็เขาอาจจะไม่ได้ฆ่าพี่ก็ได้หมาเมื่อคืน
สมมติถ้าพี่เป็นเซียผมก็ต้องฆ่าพี่ถ้าผมเป็นหมาป่าผมจะเก็บพี่ไว้ทำไมแล้วทำไมผมต้องฆ่าคนนี้
เพราะว่าเขาเป็นบอดี้การ์ดไง
ผมไม่รู้แล้วเขาบอดี้การ์ดจริงหรือเปล่า
พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ใช่หมาป่า
ถ้าเราเป็นหมาป่าก็ต้องฆ่าคนที่เป็นเซียปะ
หนูรู้สึกว่าเขาอะโบยคนนี้ตั้งแต่ตอนแรก
ก็พี่เป็นเซีย
ถ้าเป็นเซียถ้าเป็นหมาป่าเขาต้องฆ่าพี่
เสียตายหรือเปล่า
เฮ้ยตก
ศพฟื้นเหรอศพสะดุ้งเหรอสะดุ้งตื่น
พอรอบแรกผมถามพี่ว่าที่พี่จะไปแอดผมอะผมก็มั่นใจพี่ว่าพี่จะไม่โหวตอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยโหวตแม่
โหวตแม่
ใช่เขาพี่บอกว่า
แล้วรู้ได้ว่าเป็นแม่
ไม่พูดถึงว่า
เฮ้ยเฮ้ยมันหลุดไปแล้วเว้ยตาม
ใส่พี่
คืออยากรู้ว่าบริการปกป้องใครดีกว่า
คืนก่อนนะปกป้องตัวเอง
เออเขาปกป้องตัวเอง
แล้วผมจะฆ่าเขาทำไมอ่ะผมก็ต้องฆ่าพี่
ก็เพื่อที่จะโบยพี่ไงทำไมสงสัยพี่วะพี่อุตส่าห์ชี้ให้ชัดขนาดนี้
เพราะว่าพี่อาร์มไม่ตายคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นหมาป่าตอนนี้ฆ่าพี่อาร์ม
นี่แหละเพราะว่าเขาทำให้เราสงสัยกันเอง
ไม่ผมก็สงสัยพี่แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยมันตึงเหลือเกินมันสู้ไหมมันสู้สุดใจ
อะไรอ่ะ
ทำไมพี่อาร์มเห็นศพบ่อยจังเลยทำอะไรมาตอนคืน
พี่คำตอบ
ศพอึดอัดว่ะ
อ่ะเราโหวตไหมคืนนี้
โหวตไหมครับ
ผมโหวตเลย
โหวต
ผมโหวต
โหวต
หน้าเลยครับผม
ผมโหวตมันเหลืออยู่แค่4คนแล้วยังไงก็ต้องโหวต
3 2 1ชี้
เอ็งเลยเอ็งเลยไอ้ข้าอริยา
กูดูไบแอบมากๆอ่ะ
ใช่ไหมเอาดีๆเราปกป้องตัวเอง
เฮ้ยถ้าเธอโหวตผิดเธอจะแพ้เพราะว่าถ้าพี่ตายเราจะเหลือแค่3ถ้าหมาป่าเหลือ1คืนต่อไปเขาฆ่าได้1คนถ้าบริการปกป้องไม่ได้ฉะนั้นมันมีความเสี่ยงที่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเธอปกป้องใครที่เธอเฉลยมาตะกี้
คืนก่อนหน้า
นี่ยังไม่รู้เลยว่าเขา
อ่ะโหวตก่อนเลย3 2 1ชี้
ไม่รู้ว่ากูแขนแข็งกันตอนนี้
ไม่โหแข็งเลยแข็งโคตรเก่งเลย
นี่แหละ
อาร์ม3เสียงโอ๊ะ1เสียงนะครับอาร์มเชิญ defend ได้
เอางี้นะ คืนแรกนะผมเนี่ยตื่นมาผมก็ชี้เขา และเขาเดินเป็นศพผมก็เลยบอกว่าผมดันไปชี้ศพและคืนที่2เนี่ยผมชี้เขาแล้วผมได้สัญญาณนี้มาผมก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละเป็นหมาป่าแต่ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นแม่ใครเป็นลูกและคืนที่3ด้วยความที่เขาอะร้อนรนตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มชี้นี่แล้วเขาบอกว่าพี่สงสัยผมพี่ bias ผมแต่จริงๆผมยังไม่ทันพูดเลยเลยเขาร้อนตัวไปเอง
ตาพี่
ผมก็เลยลองชี้เขาดูผมก็ได้สัญญาณนี้มา
แต่พี่อาร์มตื่นบ่อยนะตอนคืนเขาไม่ให้ตื่นนี่
แต่ว่าตอนนี้สงสัยว่าเป็น seer ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ใช่แล้วทำเป็น seer ใครคือ seer ตัวจริง
ใช่เพราะยังไม่มีใครแบบว่าผมเป็น seer ครับ
เดาว่า seer น่าจะตายแล้ว
ทำไมมึงไป way นั้นได้วะ
โอเคทั้ง3คนเอามือมาข้างหน้าครับผม3 2 1โหวตครับ อาร์มตุย
เฮ้ยแม่งไอ้กูอยากจะเอาค้อนทุบ ค้อนทุบใจตาย
ทำอะไรอ่ะ เอ้าทำอะไรอ่ะ
อ่ะมาคือสุดท้ายแล้วหลับตาครับผม หมาป่าและลูกหมาป่าลืมตาครับ
เฮ้ยอย่าเสียงดัง
ต้องการที่จะโหวตฆ่าใครครับเอ้ยชี้ใครครับให้ใครตุย เสียชี้ บอดี้การ์ดครับ บอดี้การ์ดต้องการปกป้องใครครับ โอเค ทุกคน ลืมตาครับผม น่าเสียดายที่คืนนี้เกมได้จบลงเรียบร้อยแล้วครับผมน้องว่าน ตุยครับผม เหลือแค่โอ๊คกับเมจิ
พี่โอก็แหละเดี๋ยวมาคำไก่เลย
โอ้โห
มึงไม่ต้องหรอกมันจบแล้ว
มึงเลิกแสดง
มึงเลิกเถอะ
อ่ะเกมนี้หมาป่าโอกับน้องปลาชนะไป โอ้ย ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องสุขุมมิตรของเราไปด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์เหล่านี้คอมเมนต์กันมาได้
แต่ก่อนอื่นฝากช่องทางของน้องๆเริ่มน้องฝากก่อน
ฟ้าค่ะมาจากช่อง TikTok ตรงนี้เลยค่ะ
ได้เดี๋ยว
ได้เลยขึ้นได้เลย
เอฟเฟกต์ได้ไหมเอฟเฟกต์
เอ้ยใส่เอฟเฟกต์ให้หน่อย
หนึ่งสอง
สามฮึบ ไม่พูดชื่อด้วยนะไม่สะกดอะไรให้ด้วย ก็คือขึ้นเลย
ไปนั่งเดาเอาเอง
ไปอ่านเอาเมจิ
ค่ะ
เหมือนพูดจนเตือนแล้ว
มาจากช่องแบบ TikTok เมจิไม่ใช่คนเดียวค่ะ แล้วก็ TikTok H แพรินค่ะ ช่องแดงก็ H
เอาบ้าน
กูไม่รู้เรื่องแล้วกูว่าข้ามเลยดีกว่า
อ่ะน้องว่าน
น้องว่านครับ
ก็ TikTok ช่องว่านเฉยๆตรงนี้แล้วกันค่ะตรงนี้
คือถ้าใครชอบความสนุกแบบนี้สนใจอยากติดตามช่องทางของน้องๆก็เข้าไปติดตามน้องๆกันได้เนาะ
ใช่แล้วก็ถ้าชอบเกมนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วย
อยากให้มีอีกบอกได้
ส่วนคอนเทนต์แบบนี้ก็จะมีทุกวันศุกร์ตอน1 ทุ่มนะครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์สั้นทุกช่องทางเลย
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Facebook Reel IG Reel YouTube Short แล้วก็ TikTok นะครับสามารถติดตามพวกเรากันได้เกมหน้าจะเป็นไรอย่าลืมกดติดตามไปด้วยแล้วเจอกัน ผิดหวังเว้ยผิดหวัง
โคตรผิดหวังเลยพี่โคตร
โมโหอะไรวะ
ไปแล้ว